กระทรวงการคลัง พูดจากความจำหน่อย เสนอคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
มาตรการลดค่าธรรมเนียมโอน
อา
และลดค่าธรรมเนียมจดจำนอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
อสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์ คือปัจจุบันเนี่ยเป็นเงื่อนไขลดอยู่แล้ว
ค่ะ
สำหรับการโอนและการจำนองบ้านที่ราคาไม่เกิน3ล้านบาทน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการปรับเปลี่ยน
ขยายเป็นไม่เกิน 7 ล้านบาท
แต่จะลดหย่อนให้เฉพาะมูลค่า 3ล้านบาทแรก
3 ล้านบาทแรกค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ใช่
สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะว่าปัจจุบัน ราคามันเกินไว้ขนาดนั้นแล้ว
อืม
มันไม่ได้เยอะแล้วไอ้ที่ราคาไม่เกิน3ล้าน
มันหาแทบจะไม่มีแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นสมมติซื้อบ้านราคา4ล้าน ก็จะไม่ได้สิทธิ์นี้เลย ทั้งก้อน
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ใช่ ก็เลยจะปรับใหม่ค่ะ ก็เป็นให้ 3 ล้านบาทแรกนะคะ คือขยายไปถึง
อ่ะ
7 ล้าน แต่ให้เฉพาะ 3 ล้านบาทแรก
ไอ้กราฟิกทำไว้เดิมเอาขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวพูดผิดไปเรื่องตัวเลข
ค่ะ
กราฟิกที่ทำไว้เดิมมาขึ้นมานิดนึง
คือคุณวิชัยวิรัตกพันธ์รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ท่านบอกปัจจุบันราคาบ้านเนี่ยมันปรับขึ้นตามต้นทุนการเงินวัสดุก่อสร้างแล้วก็ค่าแรง มันจะไปอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านถึง 5 ล้านบาทค่ะ แล้วยอดขายเนี่ยมันลดลงตามกำลังซื้อที่ลดลง ดังนั้นถ้ารัฐบาลขยับเพดานการปล่อยสินเชื่อไปสู่บ้านราคา 7 ล้าน 5 พร้อมกับลดค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนอง อาจจะทำให้คนที่พอมีกำลังเนี่ยซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นได้
คือจะลดลงเหลือ 0.01% ท่านผู้ชม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยให้อยู่แล้วคือบ้านราคาไม่เกิน3ล้าน ถ้าจดทะเบียนโอนหรือจดจำนอง ก็จะได้ 0.01 ค่าธรรมเนียมซึ่งจะนิดเดียว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กับอัตราปกติถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่ทีนี้ครม.วันนี้จะพิจารณา เพิ่มเป็น7ล้าน ไม่ใช่3ล้าน
อืม
แต่จะให้เฉพาะ3ล้านแรก
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
สมมติเราซื้อบ้านราคา5ล้าน ไอ้3ล้านแรกจะคิดค่าธรรมเนียมโอนกับจดจำนองแค่ 0.01 ส่วนไอ้2ล้านหลังก็คิดอัตราปกติ เพิ่มราคาขึ้นมา ซึ่งเมื่อวานนี้คุณอิสระบุญยัง ประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ออกแบบและก่อสร้างของสภาหอการค้า บอกเมื่อวานนี้ว่าการดำเนินการเรื่องนี้ถ้าออกมาเป็นประโยชน์มากเพราะไม่ใช่การกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ยังจะส่งผลเชื่อมโยงต่อธุรกิจอีกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น
วัสดุก่อสร้าง แรงงาน ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ รวมไปถึงสินค้าตกแต่งบ้าน การใช้สาธารณูปโภคต่างๆ
คืออันนี้เนี่ยนายกเศรษฐาออกหน้ามากไม่ได้หรือไม่ดี
ค่ะ
เหมือนกับที่ไปพูดวันก่อน
ท่านก็เคยพูด
เคยมาจากธุรกิจอสังหา
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังจะเสนอ โดยรัฐมนตรีช่วยคลังใช่ไหมกฤษฎาจีนวิจารณะ
ใช่ค่ะ วันนี้
โดยที่คุณอิสระบุญยังเนี่ยบอกเลยบ้านราคาไม่เกิน7ล้านเนี่ยปัจจุบันมันมีสัดส่วน มากกว่า 85%
ของการซื้อขายที่อยู่อาศัยทั้งประเทศ ทั้งมือหนึ่งมือสอง
ทั้งบ้านมือหนึ่งมือสอง แล้วยังไงต่อ
ดังนั้นมาตรการนี้ค่ะถ้ามันออกมาจริงๆมันจะช่วยกระตุ้นตลาดได้นะคะ คือถ้ายังเป็นกลุ่มไม่เกิน3ล้านเนี่ยจะติดเรื่องกำลังซื้อที่เปราะบางกู้ไม่ผ่านเนี่ยสูงมากแม้จะเป็นมาตรการระยะสั้นแต่มันมีความจำเป็นต่อเศรษฐกิจโดยรวมที่ยังชะลอตัวอยู่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม กราฟิกมาแล้ว คือ ลดค่าจดทะเบียนโอนจากเดิม 2% เหลือ 1% ไม่ใช่ 1% นะ 0.1 หรือเปล่า ลดค่าจดทะเบียนการจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01 เฮ้ยไปดูดีๆ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเหลือ 0.01 นะโดยรวมเป็นอย่างนี้ ทะเบียนโอนก็ไม่ใช่1ผมก็จำไม่สนิทนะเอาลงไปก่อน แต่นี้มาตรการใหญ่นะ นี่คาดหวังกันว่าจะกระตุ้นภาคอสังหาได้พอสมควรนะน้องใบนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะค่าธรรมเนียมการโอนกับการจดจำนองถ้าเหลือ 0.01 นี่มันนิดเดียวนะคะ
คือโอ้ย 1% กับ 0.01 เนี่ยมันต่างกันเยอะ
ค่ะใช่
ก็จะกระตุ้นการซื้อการโอนอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ย้ำนะว่าให้เฉพาะเงินส่วน3
ค่ะ
ล้าน
ใช่ ที่เหลือก็ยังจ่ายปกติ
ที่เหลือคือล้านที่4ขึ้นไปถึงล้านที่7ยังต้องจ่ายตามปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกรณีราคา7 ล้าน 1 บาทขึ้นไปอันนี้ไม่ได้เลย
อืม
ไอ้ที่มาตรการจะเสนอคณะรัฐมนตรีวันนี้ นี่คร่าวๆนะ
ค่ะ
แล้วดูกันต่อ อ้าว ไหน จากไม่วิกฤตปล่อยจนวิกฤต คือยังไง อ๋อเป็นไปได้ว่ามุมนี้ก็คือเข้ามา7 เดือนจากไม่วิกฤตเลยวิกฤตแล้ว ขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าไปถามเพื่อไทยนะ ก็จะบอกว่ายังไง ยังไม่มีเครื่องมือ
งบประมาณ
งบประมาณ นี่ทำได้เต็มที่เท่านี้แล้วดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้
ค่ะ
แล้ว ถ้ามองแบบการเมืองฝั่งเพื่อไทยก็จะตอบคำถามนี้ว่า แล้วถ้ารอ10 เดือนจะเป็นยังไง
อืม
นี่เดี๋ยวเขาจะแถลงวันที่3 พฤษภาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องผลงานรัฐบาล
พอไล่ประเด็นแบบนี้นะพอเห็นภาพนะ